มุมมองสำคัญนะ ยิ่งมุมมองที่มีต่อชีวิตของตัวเราเอง ชีวิตมีหลายแง่มุมก็จริง แต่ก็จำเป็นต้องมีทักษะในการเลือกมอง ในทุกเรื่องราว ในทุกๆด้านของชีวิตแต่ละคนก็มีทั้งดีและร้ายให้ได้พบเจอ ถ้าชีวิตจะมองว่าแย่ มันก็แย่อย่างที่เราคิด ถ้าจะมองว่าชีวิตมันดี มันก็ดีอย่างที่เราคิดเช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองมุมไหน จะเลือกมองทิศทางใด มองเห็นสิ่งดีๆได้บ้างไหม หากเราหันทิศถูก ใช้มุมมองที่ดีต่อใจ มองด้านที่ทำให้เรารู้สึกดี แม้ว่าชีวิตในตอนนี้ จะดูเหมือนมันจะไม่โอเค แต่มันก็แค่บางเรื่องเท่านั้น ชีวิตไม่ได้มีแค่ด้านเดียว ชีวิตไม่ได้มีแค่เรื่องเรื่องเดียว มันก็มีบ้างในส่วนที่แย่ๆในชีวิต แต่เราหยุดให้ค่าให้ความสำคัญกับสิ่งแย่ๆเถอะ เติมใจให้มีกำลัง กับสิ่งดีๆที่มีในชีวิตดีกว่านะ แม้มันจะน้อยนิด แต่ทำให้เรารู้สึกดีได้ มองมุมใหม่ ใส่ใจในสิ่งที่รู้สึกดี ให้ใจพอมีกำลัง ได้ก้าวต่อไปบนเส้นทางที่เรียกว่าชีวิต